โอ้เฮาหิวข้าวเลย
ครับสวัสดีครับ กับนายออนทัวร์ครับผม
คันสิไปก็ให้พ่อใส่ซะก่อนเอาอึ่งมาพี่เอามาเบิดหมอนะ
เมื่อนี้มา นาบาวครับเมื่อนี้
มาหมอนึง
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ มาครับมาได้มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผม
บ่ได้เอาแค่นั้นขอเท่าใดได้
กิน กินก๋วยเตี๋ยวกับ
อย่าเกิน
กับอันวิสกี้แล้ว
อ่า
อย่าลืมนะครับวันที่ออกดัง
ลากกับมันสิมีเงินพ่ออยู่
โอ้ยลงมาจากบาทเลยนะสิช่วงอยู่บ่
กระเป๋าพ่ออยู่ไสวะ
นายทัวร์คนมียังก็
เออกระเป๋าพ่ออยู่
ใส่ตันครับผมมาย่าง
ไส้ตัน
มา
อึ้งก็อยู่ในหม้อแม่ลูกเอามาเบิด
เก็บกับแก้มอยู่เถียงหน้าครับ
ไส้ตันไส้ตันสร้างครับ
กับของอันกับอันพ่อใส่จานมาสิกิน
ไส้ตันงู ไส้ตันหมูหมู
บ่ได้อันนั้นเอามาเบิด เอามา
มึงสิไหมวะนี่
เทลงหม้อเอามาเบิดเดี๋ยวพ่อจะมาอุ่นอยู่พี่
นำโดยน้องอาครับมื่อนี้
นี่ครับ
โอ้น่ารักดีว่ะ ผู้ใดนอนหลักๆเนี่ยวะ
เราขาวขวดใหญ่ซื้ออยู่อันหมองอันนั้น มองอันร้านค้าอยู่อันใกล้ๆรีสอร์ท
เดี๋ยวผู้ใดว่าสูง เซฟไซสูงเซฟไซสิหำใหญ่บ่นะสิพาไปเบิ่งหำเซฟไซ
อืม ดังเลยแล้วเปิดเลย
อันเอาเอาอยู่จานกะเทมันเลยเด้อ
เออเซฟเซฟ เปิดทำ เอฟ ซี เบิ่งกันนะ
วางกางเกงวางกางเกงเลย
เออสาเก่งเลย
เอาอึ้งกับแบบซุปกับแบบดิบมันบ่มีเลยพอต้มเบิดเหรอ เอออยู่จานกะเทมาเทลงหม้อแล้วก็
สูงยาวเขาดีครับ
แล้วก็เอาซอสพริกมาขวดนึงซอสพริกอยู่หั่นมีอยู่แม่นบ่ เออซอสพริกมานำ
คือเจอเจอเจอ
อึ้งเอามาเบิดหม้อแล้วพ่ออยู่อุ่นอยู่พี่
ฮะ อ่าพอแล้ววะ
อืม
เป็นได้ฮอดบุญของไฟไว้ยีนี่ คือโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ โอ้นะครับเจ็บแอวครับมีพี่
สวัสดีครับ
โอ้น่ารักน่ารัก ผู้ใดมีใหญ่ดีเอามาให้เซฟไซลองมือนะครับอยากแก้เก็บแอวนี่เก็บมาจะปีแล้ว
สองสามปีแล้วครับ
สองสามปี อู้ คิดว่า มันยังหลอกไต เจ้า
เดี๋ยวบ่ได้ใช้มันก็เก็บไปธรรมดา
อืม
แต่ใส่เนี่ยมันก็
บ่าวพันธุ์แห่งว่าแอวยาวเจิกเจิกว่าซั่น ว่าแต่ขัดหัวเทียนจักเทื่ออยู่ผมแม่นหัวเทียนบอดดูดิ
จะตึ๊กตึ๊กดิ
เออเจิกเจิกเลย
อาการนี่ก็ เฮ็ดจังไดต้องเฮ็ดจังซั่น
เฮ้ย พาแม่บ้านไปขัดหัวเทียนแน่เหมือนหัวเทียนบอดด้วย
ฮักเล่น
ซ้ายชนแล้วกัดให้เพิ่น
บ่ โอ้ยหัวสิบ่บาดมาซะบ่เฮ้ย
จะหยาบจะ
ซุ่มฝรั่งนี่
ตึ๊กเร็วครับผม
ซุ่มอันกินเงินเนี่ยเขาสิเฮ็ดจังซี่
เออ
กำลัง
เขาเอาแบบนี้เลยต้องหลายของ
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดผมเรียกก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮ็ดเองแซ่บเองนักเลงพ่อครับ
อืม
เงินบ่เฮาเด้
เซฟใส่ถอยจากๆเลยกินเผ็ดบ่ได้เซฟใส่
อืม โอ้ยเราปรุงเองเนาะ
เดือนหนึ่ง เช่นมื้อนี้
หมดนะ
กับพริกแห้งครับผม
ตื่นเช้ามากินกาแฟก็กิน
พริกสดบ่มี
อืม
มันสิเวลาเลยเด้
ในรายการครับผม
เอ๊ะเวลานี้เราเรากินดอก
ไหนตัวเอาจักจานไหม
เอาเลยเอาเลยเพื่อน
เวลานี้อ่ะเป็น
เราทื่นมาแล้ว
เวลานี้เฮ็ดงาน
กินก๋วยเตี๋ยวปอก
โอ้
เดี๋ยวมื้อหน้าสิรอก๋วยเตี๋ยวปอกมากินอยู่ทงนา
อืม
ห้องมาผิดเนาะ
เขาอยากเงิน
อืมอืม
<laughs> เอาอีดีเด้
งานได้หรือเนาะ เออ
คือมาหก
อืม
สิบอัพ
ว่าเพิ่นไงมาเพชรนะ
<coughs> น่ะ บอกคนมาผิดแล้วน้อยมื้อหน้าเฮา
ตัวดินแล้ว
จะเราจ้างเพิ่นค่าปั่น
ทางเฮาหกสิบ
เช็ดออกเช็ดออก
เพิ่นมาเนี่ย
ถอยแล้ว
ค่ารถมอเตอร์ไซค์เพิ่น
ฮะ
ไอ้ยี่ห้อที่ไหน
มานะครับมา
มอไซค์เออ
ตัวดิน
เอาจัก หา
หนังหนังอะไรลิ้นนะพี่
หาถ้วยหกถ้วย อืม
นี่
โอ้คือยังเนี้ยติ๊กตอกใช่ป่ะ
เช็ดออกมันได้ไหมไปมันตกมันกินดินนี่
เฮ้ย
ฮะ
อัน ยังก็สองผัวเมียร้องเพลงไหมนี่อันใส่เกลือบุตรจังซี่แหละเออพอร้องเพลงเมียเป็นนักหางเครื่องไหม อยู่ปลายอย่างเออกีดางกันนี่โอ้คือคือเจอเจอเดี๋ยวข่อยสร้างแค้นเนี่ยเตรียมหัวรถเออข่อยสร้างแค้นมาแล้ว บน <laughs> บนลงไฟนี่
เออมันเป็นน้ำไผ่
โอ้ยสุดตลกมีแล้วของข่อยนั่น
ใส่ขิงหอมดี
อืมเตรียมเรียบร้อยแล้วสุด
เออไฟก็มีสุดตลก
เออสุดตลก
สีแดง
เออใส่เลยเออใส่เลยเอา
สายร้อนนักร้องก็ได้
อันนี้เป็นอะไรพยาบาลเท่าไหร่พยาบาลเนี่ย
เออ มาเลย
พยาบาลจังหวัด
นักร้องก็มาได้
เฮ้ยอัน
พยาบาลคู่เนี่ย
หมดเลย
อันเฮ็ดค้านขึ้นเฮ็ดประดัดขี้ขึ้นเฮ้ยบัดนี้เฮ็ดประดัดขี้ขึ้นไหมเออลำเลยบัดนี้เฮ้ยเออโอ้ยรายการนี่เฮ้ยเออโอ้ยไอเดียไหม
เป็นไร
บอกเองสายร้อนนักร้องก็มา
รายการเลย เออนั่นนะ
ได้ได้เวิร์ด
แขนประดัดขี้ขึ้นไหมเฮ็ดค้านไหมแขนประดัดขี้ขึ้นไหมโอ้ยแม่นเลย
เขาว่า
เป็นไหมบ่
บุญไฟเออเฮ็ดเป็นไม้ไหม
อืม
เออหางเครื่องก็มีแล้วเดี๋ยวหางเครื่องมาแต่ขมวง
นักร้องวางเสียงมามึงมาเพลงไหนกูได้เวิร์ด
อืม อืม หางเครื่องมาแต่ขมวงหางเครื่องนี่
งานตัวนักร้อง
อืม
มาเพลงไหนกูได้เวิร์ด
นี่เลยหางเครื่องมีอยู่
แต่ว่าถ้ากี่จบก็จบของมัน
หางเครื่องมาแต่ขมวงหางเครื่องโอ้ถ้าถ้าถ้าว่ามาแต่ขมวงนี่คือจังฟินเหรอคือจังฟืนใช่ปะ
ก็จะหาทำงานเนาะ
อืม
เอ้า กันพี่ยุทธบ่ออกเฮาก็ต้องไปหารับจ้าง
ไปสู่หัวนี่ แม่งตอนหนึ่งเฮียแล้วบัดนี้ เรียบร้อย
เรียบร้อยไม่ตายไปเรียบร้อย
หากวง อันหนึ่งเรื่อง ให้ความเย็นออกก่อนเฮ็ดเจียวเฮ็ดเจียว อ่า นี่เอานี่บ่
แกสม
บ่โอ้เข้ากันบ่วะ
เอา
เอาเอาเอา
เฮ็ดเจียวขมไหม
มามามา
อ่ะ
บ่มีอัน
นี่เด้บีเฮานี่ไหม
โอ้
บีแท้เด้เพื่อนนี่
อืม
บ้าได้เปิดไฟอยู่
บ่
เอาเล็กมาลงหรือบ่
รอท่าเหล็กนะ
มาส่งมือนี่บ่
พูดเล็กก็ดีอยู่นี่บ่อยู่นี่ปวกย่างเดียว
ล้างก่อนนะล้างก่อน
แม่นอี
ล้างไปนั่นล้างไปนั่นมากินกลับเขาไหม
มองอะไรบ้าง บ่มีมองน้อยเลยเขาว่าขึ้นว่าปวกนี่
โอ้ของง่วงก็สิพังเบิดล่ะ
นี่ครับแบบบ้านๆครับทุ่งนาบ่าวพันธุ์ครับ
เอ้ยอย่าดูถูกมัน ลงมามันก็บ่เป็นหยัง
เรา รีสอร์ทของสาวเตี้ยได้นี่ หมดเลย
อันห้องสะเดาะเคราะห์ครับเดี๋ยวเพิ่งกำลังเฮ็ดขึ้นมาอยู่
อืมห้องสนอคอว่าสัน
มึงแต่เราก็
ห้องสนอคอเวลามีคอมาเลยว่าสัน
ผู้ใด ว่าขึ้นมาหน้าตาดีมีของมาเลย
บ่ต้องไปหาอหยังก่อน
อืม อ่ะ
พระอหยังก่อน
นาริโตะ
บ่อหยังก่อน
อืม
พระหยังตัวไป
มาไปยืนแถวเนาะ
อันอันโอ้ยแห้งๆมาให้นี่แม่พระหยัง
กาโตะ
บ่แม่น อีกอันนึงอ่ะที่กินเนื้อกินหยังอ่ะ
เซฟเซฟ เซฟ ไปสันเขื่อนบ่เฮา
ผู้ใดรู้ตัวว่าของหน้าตาดีแล้วมีเคาะสีมีเคาะมาเลย
เด็กหน่อยยาวน้ำกลนเลยแล้ว
มึงไงครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดเพิ่น
อืมเยอะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ข้อเป็ดเห็ดอะไรอยู่วันข้อไดโนเสาร์วันนี้
โอ้ในการนะครับเบิ้ลสอง
แซ่บอยู่แต่ว่าหาจักหน่อย
ความคืบหน้ามาแล้วครับเพราะว่าเอาเหล็กมาลงแล้ว
อืม
ไปเมื่อไรก็อุดร
มันพฤหัสบ่วะ
เออ
เพราะวันศุกร์ก่อน
ไปน้ำเนี่ย
มันเป็นวันหยุด
ไปน้ำเนี่ย
ไปตัว
ไปส่งข่อยข่อยบ่มาน้ำได้ข่อยไปน้ำไปเถอะ
เขาไปซื้อน้ำเมืองมาให้ครอบครัวเขากิน
ไอ้นายเจ้าจะตับแล้วล่ะ
บ่
อันบ้ามาที่มาที่เบ้าน้ำ
นี่
มีข่าวมาบอกได้เนี่ย
มาครับสุกแล้ว
โอ้ยฟรีตัวเถอะ
เอาซอย ตามีก่อน มีน้อยเลยครับ
ที่เด็ดมีด ไปเช้าบาท
มีหน่อยไหม
สามสิบบาทป่ะสามสิบบาททอดเจ้า
ใส่แก้วผม
เอาไปใส่
นี่บ่
นี่
เอียงนี่เราบ่
เรา
ไอ้โดมาแล้วนี่
เดาเดา
แล้วพี่ทำได้ไป
เอาพ่อบอกว่าขวดทอดไปเลย
มาครับ
มันไม่มี
ไอ้ซอยกันเลยครับ
หรือว่าเราไม่เห็นกับบลูแต่เราหาแล้ว
นี่ซอสหลายอย่างเลย
บอกว่าซอสพริก
เฮาเป็นไผเฮานี่
เอา
มีซอสมะเขือเทศอยู่ เฮาเป็นไผล่ะเฮา
มันใส่ซับพนันแทน
โอ้ย
เอาแปลว่ายังไง
ไม่เฮ้ย
ผมบอก แบบเด้อ
ผมแบบ มาเซฟเซฟ
อึงอึงอึงเสียบไต่มาได้เนี่ย
ไม่ไอ้
แล้วแล้วชิมมือก่อน
เซฟเอามาขายให้บ่
แมน
อืมมีหอดอึ่งครับ
ชิมก่อนชิม
นี่เห็นบ่ล่ะ
ซื้อมาครับ
อร่อยไหม
อืมเออ
แบบ
ย่างบ่เป็นเนาะคนนี้
จุ
อืมคือมีหลายอย่างอะ
เนาะแล่นอย่างเดียว หัวสักกินกินไป
ครับ
ก้มหนาพ่อม
เอาปาก
เออ
อืม
แซ่บบ่ ก็กอบดีนานเห็นบ่แซ่บเห็นมัน
อืม
เฮ้ยใครอยู่ลูกพี่หลอนว่ามาเฮียครับมึง
กอบดี
ไม่ไม่เรียบ
ได้ไหมเด้
มันก็หยาบฮะ
ก็กอบดี มีเขียวคือดอก
ไม่เขียวอ่ะ
อืม ก็กอบดีอยู่ด้วยล่ะ ยามแรกจากตรงครับผม พอดี
แถวร้อนเลย
นั่นเห็นบ่ มื้อนี้ครับ มื้ออื่นจะเป็น เลิก
ฮะ
ตั้งเสาเอกเสาโทครับผม
เอาเสาอีกเสาโทษมื่น
ห่วย
ไม่ได้ยังมาอีกมาโทษหรือบ่ได้เนื้อบ่
เสียเป็ดปุ่นตัวนี้ เอา
ยังอยู่ยังอยู่
มีไส้อยู่บ่
นะครับ
ได้ใส่ใส่หรอมาใส่นี่เอาใส่เนี่ยมัดขึ้นรถเนี่ยใส่เนี่ยเสียใส่
มันกึบกึบโพด
เอาเสียใส่เนี่ยขึ้นมัดเลย
ยำบ่ขาด
มันคือบ่เท่าหรอ
อืม
ตุ๊กตุ๊กดีเด้อ
นั่นแหละเบา หลังจากอาการล่องโควิดเนี่ย เบิดปีฮ่า
เดี๋ยวเพิ่นอันอยู่
หมูผักกันมันเน่ามันก็ว่าถิ่มนี่อ่ากัน
แซ่บเลยเด้
ใส่บ่
แซ่บอยู่กรุบดี
นู่นนี่
เนาะ
ยังมันเอา
มาไหมมาไหม
ยำกินด้วยแล้ว
มาไหม
ตูดเป็ดยังไงพุ่น
อีหยังอันนี้นังบอก
มามา
โอ้
แล้วอยู่ในกินหลายมื้อนี้
อืม
อันนี้มัน
ยังบ่มีบ่มีซะเลย
อันนี้มันคืออีหยังอันนี้
ไม่ใช่ตุ๊กตุ๊กดีโอ้ยตุ๊กเบ็ดพี่
พูด
มันไป
ไอ้โสดจริงครับ
โอ้น่ายางได้กีดเลยเป็นเลย
น้อง น้องแบ็คเก่าข้างหลัง
โอ้ตัดกินเนาะเนี่ย
ของผู้ใดว่าดินมันเขามันบ่ต้นใหญ่ไปเบิ่งของกูไผแล้วบัดนี้สู้กันตรงๆไปอยู่มัน โอ้ยว่าซ้ำติ๊กนี่ มันสิต้นน้อย
อิหยัง
อย่าง
บักปั้นเอาว่าอะไรบ่
มันก็แม่นว่ามันบ่เป็นมันบ่ออกว่าบ่อย่างบ่อย่างมันก็แม่นปุ๋ยบ่ใส่เพี
เด็ดคือยังไงไหม
อึ้งว่ะอึ้ง
ย
บักอาบังกล้อง
เราก็กินเรื่องเที่ย
มันก็ออกเนาะ
พี่ไหมมั้งผีไหม
ฮะ
ไปกินเรื่องเที่ย
เออหมอใครนี่
ปุ๋ยใส่มันตัวบ่อนของกีดมันบ่ล่ะ
แต่จะดวงบ้านหลังแกอยู่เซฟเอามาให้เนี่ย
เลขาเขามา
นี่อย่างใครเนาะน้ำแยงช่วง
แต่ซึ่ง
คิดว่าบ่ใครที่กันแล้ววะ
กึบกึบดีเลย
อืม
มามา
ตูดเป็ดเป็ดอัด
อะไรวะ
นี่ไม่กินใส่นี่แต่ในการนี้เพิ่มดี
มึงก็บังแต่กล้องกูได้น่ะ
เอา
มึงก็มาจับผีไหม
ป้า
ฮะ
โอเคอันนี้ไม่ได้เนี่ย
มามาครับ
โอ้
อ่าอ่าระวังรถแน่ๆนะ
นี่ครับผมก็ ตูดเป็ด
คอยไปคอยมา เอาเสียงไหนล่ะ
อืม
เอาน้องไปนั่งอยู่บ่
ซิมเจียวขมมันก็นะ
โอ้ย ไม่เอ้ย
เนาะเอ้ยพี่น้องเรื่องเหมือนว่า
อืมเขาดีด้วยเจียวกันเลย
เนาะ
อ่านกินได้
อืม
ก็บีแท้เลยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมาใหม่
พอดีว่าจะว่าแต่ว่าที่คมกินอะไรกันเลย
อืม
มันตัวถ้าบีอะไรมันจะกินอะไร
อืม
อันนี้ บีมันออกจากกกไห่เลยนี่
อืม
แม่เสียบใจการอยู่เว้ย เด้อ
อืมแก้วแม่กัน
มาไอ้บน
ที่มืออะไรแก้วแก้วเลย
อืม ครับตูดเป็ด
โอ้โห ร้อนร้อน เกือบไว้ เกือบอยู่ โอ้ยฮ้อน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 
อืม
หยอกหมา เออมันเป็นหยอกขึ้นมาเนี่ยหล่อแล้วมันเนี่ย
เอาว่าได้ข้าวดี คือว่าน้ำฝนท้อง เอาอีนี่ล่ะเขาไปตรวจเลย
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยว
ดีใจเนาะ
ฟังคำบอกไปจ้ะ
เขาท้องไงล่ะ เห็นโพสลงอยู่
ท้องกันดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก มันกันน่าจะท้องอะไรมันกันโดนแล้วเนาะ
ก็อันนี้ว่าลุงกดคือจะดีใจข้างนอกท่าน
คันท้องนี่
เรื่องหลาน
รับประกันเลยลูกสาวให้เป็นจังซี่ ลักษณะแบบนี้เด้
อืม
เป็นยังก็ได้
สาวทองแน่นอนมันวะ วะ
ไม่แขนเท่ครับ
ไม่ ลงมาลูกสาวทองแน่นอนมันวะ
เอามาเขียนได้เลย
แต่ว่า
บ่เพราะว่า
ลูกสาวทองแน่นอน
เมืองส่งเนี่ยเมืองพฤติกรรมนี่ คัน คันท้องบ่มีเราได้นี่มีแต่ลูกสาวเท่านั้น
พี่ตัวดีวะให้ เอามาพี่แม่ มา บัง
ไปเพิ่ง เชือดก่อนเลย
คันคันมีเราได้ได้นั่นได้นี่มามีสิเป็นลูกชายลูกชายได้ได้นั่นได้นี่
ได้ก็ดีนะมันบ่
มันมันมันสิมีลาภได้อยู่ในท้องสิ
ได้อย่างดีบัด
เป็นลูกชาย
ว่าจะเป็นคนดี น้อย
มันแม่นอยู่แต่ว่าเว้าพื้นนั่นความเชื่อเนาะความเชื่ออันนี้เฮาก็ ของบ่ทันออกไผสิไปเว้าได้เนาะอันนี้คือเดาไปซื่อๆ
น่ะ บอกมามื้ออื่นกูจะเสียเงินพันกว่าบาทอะ ลูกเขาโรงเรียน แม่ง
เฮ็ดเป็นกระเทยนี่เฮ็ดมัน
เป็นหยังก็ได้ร้านก็ดีคือเก่านั่นล่ะ
ไปยังไง กระเทยยังหาเงินเก่ง
แม่นบ่
ด้วย ไม่ธรรมดากระเทย นี่แต่เป็นหมอเนี่ย หนาหันเท่านั้นบ่ได้เงิน เนี่ยเสียเงินหนาหัน
หมอแกน
<laughs> เนาะเสียบ ยันยันยันเลยเนาะเฮ็ดปลาชีไว้ห้อยไว้ไว้ลองให้เซฟอันนี้โอ้ยแอวนี่ยังมันโยงอยู่
อ่า
<coughs> บันไลเล่นแล้ว
ติดต่อ หลังรถแห่ดีกว่า
เอ้ยบุญแล้ว
ข้างหน้ามันเพราะว่านั่งก่อน
ทาชีไปน้ำบัดนี้
อืม
สบาย
แต่ว่าอัน ต่ออัน หลังแก๊กขินเท้าอันยังบ่มีอันคือก็ยังเงินบ่มีเพลงลิขสิทธิ์ว่ะ
อืม
อึ่งเบา
ยังเขาอัน
กินอยู่บ่เจ้า
บ่จ่อยผมบ่กิน
อึ่งกับบ่กิน
เอากินน้ำด้วย
มันกินแม่งนะบ่มีไผเด้
ในการวะเซฟ
แค่อยู่เฮ้ย ไอ้ก็ บีผมก๊อบก๊อบดีว่ะ
นี่เจียวยัง
เดี๋ยวผม
อืม นี่เจียวสุ่มเจียวขมหอมครับ
คิดว่า อ่าว่าใส่ว่าได้มันใส่แต่บีได้บางตรงน้ำปลามันมาใส่
นัวคือเก่า
ตอนนี้อันหมูเจ้าหรือเจ้าเจ้าลวกว่าเบิดทุกคนแล้วเจ้ายังมาขายมันบ่ทำไม่ใช่ทำเสียบใหญ่มัน วิจัย มันมามันบ่ถูก
เฮ้ย
เขาจะลวกไว้ก่อน
ท่าน
ซุ่ม
นี้ในกาเราไว้เนาะ
ซุ่มอันนี้มันต้องลวกตัว
น้ำพวกกันทีมงานขางัวขามวยเป็นของจีน
ของของของโรงเย็นนี่ มันลวกเน่า
ว่าก้อยเนาะโยมเนี่ยเขาก็เจ้าไป
ทำไมต้องยัง
เอ้ยมึงใส่กูใส่ลงว่ะกู
แบบนี้
โอ้ลงเนาะ
แซ่บอยู่นะ
แบบมือ
ขออยากชิม
ข้างที่มามามา
กระดูกไหมว่าแซ่บเนาะ มีแต่ว่าแขวมีทันมา
อ่อนเนาะ
แต่ตัดง่วงมีบ่
เพราะว่ามีอยู่เด้อ
ขอทอด โอ้ยซื้อกัน
ยุ่งยากเลย
ใส่อ่อน
ยังอิ่มโพด
กินต้มมันเปื่อยนึงก๋วยเตี๋ยว
แกนโข
เนียนท้องว่ะ
ใส่อ่อนนั่น ง่วน
ฟังก่อนนั้น มือนึง
หยาบ
แต่ละมือเขาระวังตกท้องวาง สองค่ำนี่ก็ ร้อนหลาย
ไม่กินเขียวเสียป่ะ
ลูกพี่สุดเก้าแล้ว
นี่รถป่ะ
ไปวัน
บัวน่ะรถ
อาจารย์นั่นวะ
ลงมืออันนี้มันจิ้มอยู่นี่
ของใครว่าอันนี้
เอาไม้ไผ่ดีกว่า
ต้มไก่สามตัวพอดี กำลัง คั่วไก่กำลังสิต้มพวกหมู
อืมน้ำคนเกือบนะไอ้ยีป่ะ
สร้างเขา
อืม
เลยพาหมูสร้างเขามาหน้างาน
อืม
เลยบ่ได้ขอไปอีกเลย
อืมเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยว
เนาะ
โอ้ยบักอาบักมึงเหยียบขี้ไก่มากว่ะ
ในการก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยว่าอยู่
เอา อย่าวีกัน
ว่าอยู่ว่าอยู่
เอาย่างย่างหมด
อืม ต้มตะก่อนได้จังอย่าง
มา เอาวางสูตรทอด
เห็นอยู่
ทอดมันโดนอีก
ทอดกรอบ
ยัง
ลงไป
อืม
หมดบ่ มั่ว
ง่วง
โอ้จังมั่ว
เก่งเว้ย
มันว่าเก่งมันบ่เก่งคนว่า
ฮะ
อันมันว่า
บ่แม่น
ขาเป็นบ่
เรียกเว้ยยังบ่นี้เก่งแล้ว มันนึงผา
เอากล้องตัวมันสั่นต้องสั่นตัวบ่เฮ้ย เนาะ
อืม
อืม
สั่น
มันขายดีเนาะ
นี่ขามันเลย
อันนั้นตัวมันอะไรออกวะ
ครับบ่แพงอีหลีนี่ยากนะ
ขอมัน เออ ถ้าตัวอันตัวเอาวัดตัวนั้นไปเทียบเอาเอาวัดอันแห้งกว่าเก่าเลย
คนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทไอ้ไทยยินบ่
ให้ปัดกีไว้ มันมีสองก่อนมั้
เมื่อใดบัดเมื่อนี้ก็จะเปิด
แม่น
โอ้ยก็ไม่กินแค่นั้นจริง
อ๋อลองไปหมดละ
มันผัดติดกับอันแผงอันเลยนะ
ๆแก้วนึงนี่กูกินอมเดียวก็ได้
อยากจะเปลี่ยนทานไหม
โอ้ไอ้ไทย
โอ้ยเขาใส่อันออก
โอ้ย
เออ
เมื่อใดจะเปิด
อื่นลงเลย
ยัง
ที่สิ่งละวัน
ละวันดิ
ค่ายเอ็นยังก่อยังเก่าอันยังก่อให้อัน
อีแก้วนึงอื่นอมเดียวเลย
ยังก่อ
นี่ทุกคน
เออขาวๆอัน
อืม
อืม อันเดียวกัน เขาไปเปลี่ยนสองเที่ยวคนนี้นั่นเขาไม่ได้เบิ้งวัด
อืม
ต้องเบิ้งวัดเห็นวัดหลายกว่าแห่งดี
เมื่อไหร่ก็จะเปิดก็จะเปิดสิ่งนั้นไหม
มันที่ไหนเดี๋ยวไอ้เบิ้งไอ้เบิ้ง ไปบ่
ไอ้
มาเปิดกูมือ
หมแม่นเปิดสิ่งละวัน
โอ้ยเคลียร์ทีเอา
เอาหมดตัวเสียร่างหนึ่ง
ฮะ
เสียร่างหนึ่งยางน้ำทางเลยเดี๋ยว
สองชั่วโมงเนาะ
อืม